GTC สนามนี้ครับ line up ชื่อเนี่ยแปลกตาขึ้นไปเรื่อยๆ สนามนี้พี่ปิดามองว่าการแข่งขันในรุ่น Thailand Supercar GTC มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ
มันเต็มไปด้วยนักแข่งที่ถ้าคนไม่รู้จักจะไม่ทราบนะฮะว่าเขามีศักยภาพในการขับขี่ขนาดไหน
ครับ
อย่างสตีฟโอเว่นเนี่ย ถ้าคนที่ตามรายการซูเปอร์คาร์ V8 ของออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
จะรู้ดีว่าเขาเป็นนักแข่งที่ขับรถซูเปอร์คาร์ได้เต็มที่อยู่แล้ว วันนี้เราเห็นแอสตันมาตินนะครับอดัมคาลิดจากมาเลเซียนะครับ
ใช่ครับ
Hi, Adam Khalid here from Malaysia. We're driving for the i8 Vantage GT4 team.
น้องตี
ใช่ครับอดิศักดิ์ตั้งภูเจริญ
บีควิกนะฮะ ปอร์เช่เคแมนนะฮะแล้วก็ตามมาด้วย KTM น้องแบงค์ซึ่งเก่งมากในทางเรื่องเกมเพิ่งไปได้ตำแหน่งที่ 4 มาในเกมระดับ
ใช่ครับ World Cup
ครับที่โมนาโคด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะผมมั่นใจว่ายังไม่ได้ปล่อยของกันหมดหรอก
อืม
นะฮะยังมีเก็บกักไว้เพราะเราจะไม่มีทางเห็นหรอกรถซ้อมเร็วกว่ารถ qualify แจ็คแลมวาร์ดก็ถอยๆไปหน่อยแต่ได้ยินมาว่ายังใช้ยางเก่าอยู่วันนี้แต่ถ้าเรามาดูคะแนนสะสมเนี่ยแจ็คแลมวาร์ดเนี่ยนำอยู่ที่1 นะฮะ52คะแนน
ครับ นำอยู่ ใช่ครับ
โดยตามมาด้วยน้องตีนะฮะอดิศักดิ์43คะแนนห่างกัน9คะแนน
อดิศักดิ์ ใช่ครับ
นะฮะกิตตวสุรัตน์นะฮะก็ คงจะไม่แผ่วแน่นอนเพราะคะแนนก็เท่ากับตี43คะแนนเป๊ะๆก็ขึ้นอยู่กับว่าแจ็คแลมวาร์ดเนี่ยจะสามารถ ไปต่อได้ขนาดไหนนะครับเพราะถ้าเกิดแผ่วมาสนามนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยก็บอกได้เลยว่ายากครับ
อืม ครับ มีชื่อของชลวิทย์นุยา เข้ามาด้วยใน
ครับ
McLaren 570S GT4
เป็นน้องชายของชริยะนุยานะฮะอายุห่างกัน6ปี
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในการขับขี่มากนะครับแต่ว่าห่างเหินจากมอเตอร์สปอร์ตไปนานเลยนะครับไม่ได้แตะรถเลยกลับมาก็
อือฮึ ครับ เร็วเลยนะครับ
เร็วเลย
ซูปราครับ มีทั้งซูปราที่ขับโดยซูจิโทริเคนทาโร่ซูปรา GT4 ของคุณอัดสุทธิพงษ์สมิชาติ
ถ้าเราดู เคนทาโร่นะฮะที่ขับซูปราเวลาต่อรอบที่เคยทำกันไว้เนี่ย grid เร็วกว่า แต่ก็อย่าลืมพี่อัดสุทธิพงศ์นะครับ ก็ต้องมาดูว่าฝีไม้ลายมือและประสบการณ์ของพี่อัดเนี่ยจะทำให้เขาสามารถที่จะไปยืนแป้นอยู่ตรงไหน
ให้พี่ปิดาพูดถึงรถกลุ่มรถญี่ปุ่นหน่อย
ครับ
นะครับ พวก Mitsubishi Evolution
ครับ
นะครับ Subaru BRC นะครับ
ครับ ครับ
คิดว่าเกมของกลุ่มนี้จะสามารถขึ้นมาต่อกรในกลุ่มหน้าได้มากน้อยแค่ไหน
จะไม่แปลกใจถ้าจะเห็นรถของ World Pump นะครับ โดดขึ้นมารวมถึงรถของประทีปตันประเสริฐนะครับ ที่จะก้าวขึ้นมา top top นะครับ เพราะว่าเราก็เห็น performance ของรถรุ่นนี้ ผมยังติดอยู่เรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายนะครับ
อืม
บางทีก็ยืนระยะไม่ได้ แต่ว่าถ้ายืนระยะได้เมื่อไหร่
ครับ
ผมคิดว่าสนุกแน่นอนครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผสมผสานกันระหว่างรถที่ผลิตออกมาจากโรงงานเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างรถระดับ GT4 ไม่ว่าจะเป็น Toyota Supra นะครับ จะเป็น Aston Martin จะเป็น KTM นะครับ จะเป็นรถอย่าง Porsche Cayman รุ่นต่างๆนะฮะ เราก็จะเห็นว่าการขับเคี่ยวของเขาเนี่ยรถที่ทำในบ้านเรา ก็สามารถเข้าไปต่อกรอนได้ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีรถผสมผสานกันระหว่างรถ
ครับ
TAV8 รถที่ผลิตในบ้านเรา และก็รถที่ผลิตออกมาจากโรงงานเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ ทั้ง 3 อย่างเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ BOP ก็เป็นเรื่องที่สำคัญและเราก็ให้ความสำคัญกับรุ่นนี้อยู่
คลาสที่แข่งร่วมกัน
ครับ
Thailand Touring Car ครับ
กิติพลปราโมทณอยุธยาก็สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งไปทำหน้าที่ได้ดีนะในอีกรายการหนึ่ง
ครับ
อันนี้กลับมาก็ควบ Honda Civic นะครับคู่ต่อกรของเขาก็ไม่มีใครจากที่ไหนหรอกก็คือขจรศักดิ์ณสงขลาสนุกแน่นอนสองคนนี้บี้กันตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
นะครับ ประธาน
ทางปิงฮะ
ปิง
เรามาดูความสตาร์ทดีกว่าครับออกมาแล้วฮะ นี่คือกลุ่มของซุปเปอร์คาร์ GTC ครับ โอ้เทพแบงค์
โอ้โหธนาทิพย์น้องแบงค์นะครับแซงมา ในรุ่น Touring Car
ใช่ครับ
พี่บอยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
แล้วโอ้โหยังคุมอยู่ครับ
จรศักดิ์นสงขลาอ้าวมี ยังไงฮะสตาร์ทอยู่อันดับ4ตอนนี้
แล้วมาที่ turn 5ครับ
จี้ไปไกลมากเอาจะขึ้นแซงแล้วปิดปลายหนีนะครับ
แล้วได้ลาย
ทางตี
นิดเดียวเท่านั้นครับ
เรียงศักดิ์ตั้งคุณเจริญ3คันนี้ โอ้โห ปิดปลายไว้นะครับสำหรับอดัม อ้าว
แล้วนี่ที่ turn 7ครับ รถของ ไม่แน่ใจว่าเป็นลาฟาเอลหรือเปล่าทำให้เกิด safety car ครับ
ครับ เอาละฮะ เหยียบคันเร่งกันแล้วนะครับ อันดับหนึ่งยังเป็นอดัมคาลิดนะครับขับชาวมาเลเซียนะครับอันดับ2กับบีควิก
ครับผม
สำหรับกริดนะฮะ
แล้วเทปแบงค์ครับแข่งใน
อ้าวเข้าลายใน ยังไง อ้าว
แล้ว
แซงขึ้นมาได้แล้วนะครับสำหรับแบงค์ธนาทิพย์ธนลาภานันท์นะครับก็เป็นอันดับ3ในขณะที่อันดับ4กลายมาเป็นของ
ได้ด้วยครับ เจ้าก้าครับครับผม
กฤษวสุรัตน์นะครับ อ้าวมีไฟลุกออกมานะครับหมายเลข 22
โอ้ รถหมายเลข 22ครับ ซูจิชุริเคนทาโร่ฮะ
อ้าวจอดข้างทางแล้วนะครับหมายเลข22
แล้วเทปแบงค์ครับ
จะ
ขึ้นมาถึงแล้ว
เข้าขึ้นลายในเสียบเข้ามาได้ไหมไม่ได้ตีบังอยู่โหนิดเดียวส้ไลด์ออกไปนะฮะ
โอ แล้วต่อที่ turn 9 ครับ
กลายเป็นแบงค์เสียบขึ้นมาได้เป็นอันดับ2แล้วนะครับธนาทิพย์ธนลาภานันท์
แน่นอนจริงๆครับช็อตนี้
โอ้โห แยกเป็น2กลุ่มแล้วนะครับสำหรับกลุ่มผู้นำอันดับ1และอันดับ2นะครับซึ่งแบงค์พยายามไล่จี้อดัมอยู่ในขณะนี้ในขณะที่อันดับ3และอันดับ4นะครับตีเนี่ยพยายามหนีกฤษวสุรัตน์นะครับ
Sector 2เนี่ยจะเป็นของธนาทิพย์ทั้งหมดครับ
แต่ปิดลายดีนะฮะตอนนี้พยายาม เข้ามา ขึ้นล้อแล้วนะขึ้นล้อแล้วนะฮะ
โอ้
โอ้โหปิดลายดีมากนะครับสำหรับอดัมตอนนี้แต่แบงก์ก็พยายามเข้านะดูดิฮะเอาเบียด
แต่ถ้าอย่างนี้จะเข้าทางนี่แหละฮะโอ้โหพูดไม่ทันจบเลยครับ
นั่นน่ะสิ
จะเข้าทางของธนาทิพย์นะครับ เรียกได้ว่า
ในขณะที่อันดับที่2จะเสียตำแหน่งไหมนะครับสำหรับอดัมเสียตำแหน่งให้กับอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญนะครับโอ้โหขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับจาก B Quick Racing Team นะครับ ยืดระยะแล้วครับสำหรับแบงค์ธนาทิพย์ธนลาภานันท์นะครับ ในขณะที่จอช่องว่างนี้นะครับอีกช่องหนึ่งจะเห็นนะครับ
โอ้แล้วหมุนไปแล้วครับ
อ้าว
หมายเลข18ของอดัม
อ้าวโห
นี่แหละครับความกดดันครับ
สบายสบายแล้วนะครับสำหรับ Final Lap ตรงนี้อันดับ2นะครับกับทีม B Quick Racing Team นะครับกับอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญและอันดับ3นี่นะฮะกับกฤษวสุรัตน์โตโยต้ากาซู Racing Team Thailand นะครับ
ครับ
เอาละฮะดีใจด้วยนะครับสำหรับวัฒนามอเตอร์สปอร์ตนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับแชมป์สนามนี้นะครับกับน้องแบงค์ธนาทิพย์ธนลาภานันท์สุดยอดแบงค์เต็มคาราเบลจริงๆโอ้โห
สุดยอดจริงๆครับ เตรียมตัวสตาร์ทแล้วฮะ
ออกตัวแล้ว
นี่ครับออกตัวเรียบร้อยครับพี่กุ๊ดดี้
ครับเลี้ยวโค้งเข้ามานะครับ อดิศักดิ์ตั้งภูมิเจริญนะฮะตามขึ้นมาอันดับ3รองจากกล้านะครับโอ้โหแต่รู้สึกว่าธนาทิพย์
ครับ
ตกไปนะฮะ
ใช่ครับ ด้านหลังครับวิรกาดอกจันครับ
ครับ
เบียดขวาแล้วรถ oversteer ออกไปฮะ
อ้าว
มาฮะ อ้าว
อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับหมายเลข 28 ธนาทิพย์ธนลาภานันท์ แบงค์ไปทำอะไรตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว
และที่กำลังชมอยู่นี่นะฮะเป็น2คันเลยนะสำหรับ Evolution
ใช่แล้วครับ
หมายเลข9 World Pump นะฮะดร.วิรกาศดอกจันนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเนี่ยนะฮะ
หมายเลข80ครับ
80
อัธพงศ์ครับ
ตอนนี้เครกขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 เพื่อให้ไปตามอดัมต่อนะฮะ
ครับ แล้วเครกครับ
ครับ
เสียบอดัมที่ turn 3ครับ นี่ครับ
โอ้
ยังห้อยอยู่ครับ อ้าวหมายเลข77ครับ
ฮะ
ปัททีปตันประเสริฐครับยางหน้าซ้ายแตกครับ
ไปแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เหลือลมแล้วครับพี่กู๊ด
ฮะ
ลมเสียแล้วครับแบบนี้
เป็นลมดีกว่าฮะอย่างนี้ โอ้โหตีนี่พยายามใช้จังหวะนะฮะ
ใช่ครับ
ดูดนะครับ
คือเขาก็พยายามหาจังหวะของตัวเองในทุกๆรอบครับ
ครับ
มุ่งหน้าที่โค้งสุดท้ายโค้ง12ครับ
เกม race นี้เนี่ยชลวิทย์ก็แสดงให้เห็นว่าเขามีความเร็วได้กับรถแข่ง McLaren 570S GT4 ชนะการแข่งขันโดยเฉือนอดิศักดิ์ตั้งภูมิเจริญภายใต้ Porsche จาก B-Quik Racing Team นะครับ คู่นี้สู้กันมันมากนะครับ ไล่บี้กันถึงโค้งสุดท้าย Ford TRE Lanotec Hell Racing ครับ Ford Mustang Craig Corliss ก็ทำผลงานได้ดี นะครับ รวมไปถึง Steve Owen ด้วย ซึ่งพอเราได้เห็นแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เกมการลุ้นแชมป์มันสนุกมากขึ้นกับการแข่งขันสนามต่อไป